โอ้ย น่าจะตกเนาะ โอ้ แรงเหลือเกิน โอ้ย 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 ตกไหมเนาะ แรงจังเลย แรงจังพี่น้องเอ้ย ตาย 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 นี่ถ้าแรงปานนี้สักเดือนรับรองเลย คนได้เป็นโรคนั่นกันหมดเลย ฮีทสโตรกกันหมดเลยเด้อ เด้อ บ้านเราเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจสาวใต้คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ เนาะ ในช่อง YouTube ฝากทุกท่านกดให้กำลังใจสาวใต้คนนี้ได้เดินบนเส้นทาง YouTube นี่นะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ มันร้อนมาก ออกข้างนอกไม่ได้เลยค่ะ นี่ดู มันแดดอย่างแรงเลยค่ะ สุกได้เลยเด้อคน ถ้าเดินกลางแดดนี่ โอ้ย ตาย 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 40 กว่าองศาวันนี้ค่ะ ความร้อนมากมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ฝากกดติดตามให้สาวใต้ด้วยนะคะ นี่ยืนใต้ต้นไม้หน้าบ้านนี่ค่ะ อย่างร้อนเลย